titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ บทวิจารณ์ละครของช่อง ซี ซี ที วี เรื่องสมรภูมิแห่งศรัทธา ผลงานชิ้นเอกของซีรีส์โทรทัศน์ ที่ได้รับความสนใจจากผู้คน ว่ามีความหมายและเป็นประโยชน์ นับตั้งแต่สมรภูมิแห่งศรัทธา ได้เปิดตัวทางช่อง ซี ซี ที วี แปด เมื่อปลายเดือนมีนาคม หัวหน้าผู้กำกับเหยาเสี่ยวเฟิง ผู้เขียนบท เวงเหลียงผิง นำแสดงโดยหวังอี้ป๋อ หลี่ซิน หวังหยางและคนอื่นๆ เป็นละครวัยรุ่นร่วมสมัย สมรภูมิแห่งศรัทธา ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง ตั้งแต่เปิดตัว สามารถทำผลงานได้ดีมาก และในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา รายการนี้ได้ติดอันดับเรตติ้ง prime time ซี วี บี ในวันรุ่งขึ้น หลังจากการออกอากาศ เรตติ้งแบบเรียลไทม์ของคูหยุน พุ่งสูงสุดที่ สองจุดห้าศูนย์เก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบ่งทางการตลาด สิบสองจุดแปดเจ็ดห้าหกเปอร์เซ็นต์ และค่าความนิยมใน ไอ ซี อี แตะที่ หนึ่งหมื่น แล้ว โดยได้มีเรตติ้งที่ดีทั้งคู่ Data Win ทะลุ สองจุดห้าห้าหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ จำนวนการออกอากาศที่มีประสิทธิภาพ ทั่วทั้งเครือข่ายสูงเกิน หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านวิว วันที่ หก เมษายนวันเดียว มียอดการดูสูงเกิน หนึ่งร้อย ล้านวิว เหวยรั่วไหล ที่รับบทโดยหวังอี้ป๋อ คือตัวละครแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ ที่มีความนิยมทะลุ หนึ่งหมื่นเก้า เหวยรั่วไหล ยังเป็นที่ชื่นชอบของผู้ชม จากตัวละครหนุ่มเลือดร้อน ฉลาด และชอบธรรมของเขา เขามีความกระตือรือร้น มีความยุติธรรม มีความแน่วแน่และกล้าหาญในงานของเขา แม้ว่าจะต้องเผชิญกับความจริงทางสังคมที่มืดมิด เหวยรั่วไหล ก็ยังคงรักษาหัวใจที่จริงใจ และต้องการเปลี่ยนสถานะทางสังคม ที่เป็นอยู่ด้วยความพยายามของตัวเขาเอง จากบทสัมภาษณ์พิเศษกับนักข่าว จากซางกวนนิว โดยเขาได้อธิบายว่า เหวยรั่วไหล ในมุมมองของหวังอี้ป๋อเป็นอย่างไร ในตอนต้นของซีรีส์ มีการลอบสังหาร การช่วยเหลือ และเกมตลาดหุ้น โครงเรื่องดำเนินไปบนเส้นคู่ขนานหลายเส้น แต่มีการเชื่อมโยงที่แยกไม่ออก ละครเรื่องนี้มีเรื่องราวเกิดขึ้นที่เซี่ยงไฮ้ ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ โดยได้มีการเล่าเรื่องแบบแปลกใหม่ และเริ่มต้นจากมุมมองของอุตสาหกรรมการเงิน โดยได้ฝังโครงเรื่องไว้ในภาพประวัติศาสตร์ ที่แท้จริงของเซี่ยงไฮ้ และพรรณนาถึงเซี่ยงไฮ้ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองเก้า ไปจนถึงปี หนึ่งเก้าสามสี่ ฉากหนึ่งเต็มไปด้วยการแข่งขัน และการต่อสู้ สิ่งนี้ทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายทางสังคม ในช่วงเวลาประวัติศาสตร์ที่เฉพาะเจาะจง และการวางอุบายในด้านการเงินในละคร ทำให้เกิดความเชื่อมโยงอย่างชาญฉลาด จากมุมมองของการตั้งค่าตัวละคร เหวยรั่วไหล เป็นตัวละครที่มีความหมาย มีการเติบโตที่ชัดเจน ในสภาพแวดล้อมทางการเมือง เศรษฐกิจและสังคมที่ซับซ้อน ของเซี่ยงไฮ้ในขณะนั้น เหวยรั่วไหล ในฐานะชายหนุ่มผู้เดินทางมาเซี่ยงไฮ้ อย่างกล้าหาญจากชนบท จากเจียงซี โดยได้เช่าอยู่ที่ถนนฉีเป่า ซึ่งเป็นสถานที่ที่ผสมปนเปด้วยผู้คน และทรุดโทรม ความปรารถนาเริ่มแรกของเขาก็คือ เขาเพียงต้องการเข้าทำงานที่ธนาคารกลาง และมีงานทำที่ดีและมีรายได้ หวังอี้ป๋อได้เปิดเผยว่า สิ่งที่ทำให้เขาประทับใจ เกี่ยวกับบทบาทของเหวยรั่วไหลก็คือ ความสามารถพิเศษของเขา อุดมคติ และความเชื่อในการคำนึงถึง ครอบครัวและประเทศชาติ เป็นความรับผิดชอบของตนเอง เช่นเดียวกับความรู้สึกหลงไหล อันเป็นเอกลักษณ์ของคนหนุ่มสาว ถือเป็นคุณลักษณะที่หวังอี้ป๋อรู้สึกชื่นชอบ และชื่นชม ในฐานะชายหนุ่ม จากครอบครัวยากจน ที่ออกจากบ้านเกิดไปทำงานในเซี่ยงไฮ้ เหวยรั่วไหล ได้แสดงความสามารถส่วนตัวที่ยอดเยี่ยม ในด้านการเงิน ไม่ว่าเขาจะช่วยเหลือเพื่อนบ้าน ป้าโจบนถนนฉีเป่า เพื่อขาหุ้น หรือกล้าหาญเมื่อต้องเผชิญกับไฟ ระหว่างการสอบเข้าธนาคารกลาง ความคล่องตัวและสัมผัสของมนุษย์ ของตัวละครล้วนสะท้อนให้เห็น เมื่อเหวยรั่วไหล ตื่นแต่เช้าเพื่อรีบไปที่ธนาคารกลาง เพื่อสอบสัมภาษณ์ ถุงเท้าขาดขาดของเขา รองเท้าหนังของเขาที่เต็มไปด้วยฝุ่น ถูกวางไว้ใต้เตียง และทรงผมที่ยุ่งเหยิงเล็กน้อย ของเขาในกระจก ล้วนทำให้ฉากในละคร ความรู้สึกของชีวิตที่ยากลำบาก ในมุมมองของหวังอี้ป๋อนั้น เหวยรั่วไหล ก็เหมือนกับคนหนุ่มสาวในยุคนั้น แม้ว่าในตอนแรก เขาจะมองว่าอาชีพของเขาเป็นงานที่สามารถหาเงินได้มากขึ้น เพื่อเลี้ยงดูครอบครัวของเขา แต่เขาก็มีอุดมคติ และความทะเยอทะยานอยู่ในใจ เห็นได้จากความตั้งใจที่จะเข้าร่วมกับธนาคารกลาง ในบริบทของยุคสมัย เขาก็ตือรือร้นที่จะสร้างมูลค่า ผ่านความพยายามของตัวเขาเอง บนแพลตฟอร์มทางการเงินที่ดีที่สุด ปรับปรุงการดำรงชีวิตของผู้คน และทำให้สังคมดีขึ้น สมรภูมิแห่งศรัทธา ได้ใช้โครงสร้างการเล่าเรื่องแบบคู่ขนาน ประการแรกก็คือ สงครามทางการเงินที่ปราศจากสงครามดินปืน และอีกประการหนึ่งก็คือ ดราม่าสงครามสายลับที่น่าตื่นเต้น ในที่ทำงาน ซึ่งมีธนาคารกลางเป็นเวที ที่ปรึกษาอาวุโสคนใหม่ เซินทูนาน รับบทโดยหวังหยาง เขาเป็นอาจารย์ของเหวยรั่วไหล และกลายเป็นผู้นำทางอาชีพให้กับเขา เซินทูนาน เขามีทั้งดีและชั่ว เขาต้องการส่งเสริมการปฏิรูปทางการเงินของเซี่ยงไฮ้ และเขาไม่ลังเลเลยที่จะเสี่ยงกับชีวิตของตัวเขาเอง เซินจิ้นเจิน น้องสาวของเซินถูนาน รับบทโดยหลี่ซิน เหวยรั่วไหล และพี่ชายของเขา ต่างก็เป็นสมาชิกใต้ดินของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ในสถานการณ์ปัจจุบันที่มืดมน พวกเขาไม่ได้สนใจชีวิตส่วนตัวของตนเอง เนื่องมาจากสาเหตุของงานนี้ ดังนั้น ตัวละครสำคัญที่อยู่รายล้อม รอบตัวของเหวยรั่วไหล จึงก่อให้เกิดภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ในสถานการณ์ทางสังคม และยังวางรากฐานให้กับเหวยรั่วไหลและเซินทูนาน พวกเขาต้องแยกทางกัน หวังอี้ป๋อรู้สึกว่าเซินทูนานมีบทบาทสำคัญในการเติบโตทางอาชีพ และชีวิตส่วนตัวของเหวยรั่วไหล เหวยรั่วไหลซึ่งเพิ่งเข้ามาทำงาน และไม่มีประสบการณ์ในการทำงาน เขาเพียงเร่งรีบที่จะไปข้างหน้าด้วยแรงผลักดัน และความภาคเพียร ดังนั้นเขาจึงได้ชื่นชอบเซินทูนานเป็นพิเศษ และครั้งหนึ่ง เขาเคยถือว่าเซินทูนานเป็นแนวทางแห่งความพยายามในชีวิตของเขา พวกเขาทั้งสองคนก็ได้เรียนรู้จากกันและกันในกระบวนการตกลงกัน แต่เมื่อเหวยรั่วไหลได้รับความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ การคอร์รัปชันภายในพรรคก๊กมินตั๋งก็ถูกเปิดเผยต่อหน้าเขา นอกจากนี้เหวยรั่วไหลและเซินทูนานยังได้รับแรงบันดาลใจจากผู้คนรอบตัวพวกเขา และในที่สุดเหวยรั่วไหลและเซินทูนานก็เริ่มต้นเส้นทางแห่งศรัทธาที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง หลังจากที่ได้ประสบกับการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง เช่น การสืบสวนคดีสกุลเงินปลอม และตั๋วเงินคลัง เขาก็ได้มองเห็นความมืดมน และการทุจริตของสถานการณ์ปัจจุบัน และตระหนักได้ว่าเขาจำเป็นต้องเปลี่ยนสถานะที่เป็นอยู่ของประเทศ และต่อสู้เพื่อประชาชน ดังนั้น ความรู้สึกขัดแย้งระหว่างเจ้านายของเขาและความศรัทธาของเขาทำให้เขาสูญเสียความมั่นใจในตัวของเซินทูนาน ซึ่งครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นคนที่มีความคิดเหมือนกัน และในที่สุดก็เริ่มต้นเส้นทางแห่งศรัทธาที่แตกต่างออกไป แต่เซินทูนานมักจะเป็นผู้นำของเหวยรั่วไหลมาโดยตลอด ผู้กำกับเหยาเสี่ยวเฟิงเคยกล่าวไว้ในการให้สัมภาษณ์ว่าหวังอี้ป๋อได้รับเลือกให้รับบทนี้ เป็นเพราะเขาได้เห็นความคล้ายคลึงกันมาก ระหว่างทั้งสอง โดยบอกว่าผมได้เห็นบางอย่างในตัวของหวังอี้ป๋อ ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ควรถ่ายทำเป็นตัวละครตัวเล็กๆ ที่เดินทางมายังเมืองใหญ่ เพื่อพัฒนาและบังเอิญเข้าไปพัวพันกับพายุเลือด และตกอยู่ในการต่อสู้ ระหว่างสองกองกำลังที่อยู่เหนือเขา กลุ่มผู้มีอำนาจทำให้เขาลังเล และปล่อยให้เขาเลือก ในฉากหนึ่ง พี่ชายของเหวยรั่วไหลถูกเพื่อนร่วมทางทรยศ และหลังจากนั้นเขาก็ได้ตามหาเหวยรั่วไหลในเซี่ยงไฮ้ ในที่สุดเขาก็เสียชีวิต เนื่องจากการเสียเลือดมากเกินไป ในฉากนี้หวังอี้ป๋อได้แสดงความเจ็บปวด และความกลัวของเหวยรั่วไหล หลังจากที่พี่ชายของเขาเสียชีวิต เหวยรั่วไหลก็ไม่มีเวลาเศร้าโศกเสียใจ เขาได้แต่ฝังพี่ชายของเขา ด้วยความเจ็บปวดในชั่วข้ามคืน ในช่วงเวลาที่น่ากลัวขนาดนี้ ถ้าคุณมีพี่ชายที่เป็นคอมมิวนิสต์ ก็ต้องโดนคัดกรอง สิ่งแรกที่คุณต้องเจอก็คือความกลัว ฉากนี้ประทับใจหวังอี้ป๋อมาก และผู้ชมทั้งหมดก็ปรบมือให้กับเขา หลังจากถ่ายทำเสร็จ ผู้กำกับเหยาเสี่ยวเฟิงกล่าวด้วยความชื่นชม และในสายตาของหวังอี้ป๋อ ผู้กำกับเหยาเสี่ยวเฟิง เป็นผู้กำกับที่ใส่ใจในรายละเอียดเป็นอย่างมาก เขาเป็นแนวทางที่ดีสำหรับนักแสดงในการแสดงมากกว่า เขาจะให้หวังอี้ป๋อใช้ประสบการณ์และความรู้สึกจริงของตัวเอง เพื่อทำความเข้าใจอารมณ์และความรู้สึก ในปัจจุบันของตัวละคร ช่วยให้นักแสดงสามารถตีความได้ใกล้เคียง กับชีวิตมากขึ้น ในชีวิตจริงของหวังอี้ป๋อ เขาชอบการแข่งรถ เมื่อนักข่าวถามว่าฉากไหนในสมรภูมิแห่งศรัทธา ที่สนุกที่สุด คำตอบของเขาค่อนข้างคาดไม่ถึง แต่ก็สมเหตุสมผล และสิ่งที่สนุกที่สุดก็คือ การขี่มอเตอร์ไซค์ในยุคนั้น ส่วนทีมหรือบทบาทที่เขาอยากท้าทาย ในอนาคตนั้น คำตอบของเขาก็เปิดกว้างเช่นกัน ผมอยากจะลองให้หมดเลย รู้สึกสดชื่นไปหมดเลยครับ และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ